กลับเข้ามาค่ะสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้แหละค่ะเป็นจุดไคลแม็กซ์มากๆเลยค่ะที่เรานะคะจะมาพูดถึงโรคเบาหวานนั่นเองค่ะมาต่อดีกว่าค่ะคุณหมอคะอยากจะสอบถามมากเลยเมื่อกี้นี้ข้องใจอะค่ะเบต้ากลูแคน
ค่ะ ค่ะ
เบต้ากลูแคนเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรอีกอะคะ
คือเบต้ากลูแคนเนี่ยนะคะจริงๆผลิตจากยีสต์นะคะแต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าถ้าเขาผลิตโดยการที่เป็นเอ่อ dynamic freeze dry เนี่ยนะคะ drying เนี่ยนะคะก็คือผลิตแบบไม่ผ่านความร้อน
อืม
นะคะเบต้ากลูแคนตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบมีประสิทธิภาพมากนะคะในการที่จะไปกระตุ้นไขกระดูกให้ผลิตสเต็มเซลล์นะคะคือคนเราเนี่ยนะคะพออายุมากขึ้นเนี่ยสามสิบ
อืม ค่ะ
สี่สิบ ห้าสิบสเต็มเซลล์เนี่ยการผลิตสเต็มเซลล์เนี่ยก็จะลดลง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 เออนะคะแต่ตัวเบต้ากลูแคนเนี่ยนะคะเขาจะไปกระตุ้นไขกระดูกของเราให้ผลิตสเต็มเซลล์ให้มากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คืออวัยวะใดเราบกพร่องใช่ไหมคะเช่น
อื ม ค่ะ
เราเป็นเบาหวานเนี่ยก็คือตับอ่อนเราบกพร่องนะคะเขาก็จะเป็นเซลล์ต้นกำเนิดของตับอ่อนเห็นไหมคะก็จะทำให้
อ่าก็คือไปช่วยซ่อมแซมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็จะทำให้เซลล์ของตับอ่อนเนี่ยค่อยๆฟื้นฟูเห็นไหมแข็งแรงขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นพอตับอ่อนแข็งแรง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 ปุ๊บเนี่ยนะเขาก็จะผลิตอินซูลินได้เยอะขึ้นเห็นไหมคะ
อืม
เบาหวานของเราก็จะค่อยๆลดลงเห็นไหมคะเขาก็จะไปจับน้ำตาลในเลือดเนี่ยกลับเข้ามาในเซลล์ได้ปกติค่ะ
อ๋อ อ่ะแล้วอย่างเวลาหนูเวลาออกกำลังกายแล้วมันจะชอบแบบเจ็บหัวเข่าอะค่ะอาจารย์หมอคือเหมือนแบบมันจะดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บตลอดเลย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็สามารถช่วยได้ไหมคะ
ช่วยได้ค่ะช่วยได้จริงๆเนี่ยก็คือไว้ต่อไปก็คือจะพูด
อ๋อ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเฉพาะเบาหวาน
ใช่ค่ะจะพูดทุกโรคเลยแต่ว่าตอนวันนี้คือพูดเรื่องเบาหวานไงฮะเออนะคะ
โอเค ได้เลย ถ้าอย่างนั้นหนูขอถามเลยค่ะถ้าสมมุตินะคะว่าหญิงตั้งครรภ์
ค่ะ
แล้วอยู่ๆเป็นเบาหวาน
ค่ะ
และยังจะเอ่อและไปหาผลิตภัณฑ์หรือว่าอาหารเสริมหรือว่าเสริมอาหารอะไรก็แล้วแต่ที่มีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนเขาสามารถทานได้ไหม
ได้ค่ะ คืออย่างนี้นะคะ
อืม
คุณผู้ชมก็คือว่าทั่วไปเนี่ยผู้หญิงตั้งครรภ์เนี่ยมีโอกาสเป็นเบาหวานในช่วงเดือนที่หกเดือนที่เจ็ดเนี่ยนะคะหก เจ็ด แปดเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นเบาหวานโดยไม่เคยเป็นเบาหวานมาก่อนเลยนะคะ
อืมเพราะอะไรคะ
ก็คือว่าการทำงานจะเป็นเรื่องของฮอร์โมนนะคะผู้หญิงตั้งครรภ์เนี่ยจะมีฮอร์โมนที่ผิดปกติเพราะฉะนั้นฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยก็มีโอกาสผิดปกตินะคะเพราะฉะนั้นผู้หญิงตั้งครรภ์เนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นเบาหวานได้ง่ายนะคะแล้วก็ถ้าดูแลเนี่ยนะคะก็คือต้องใช้อย่างนี้เลยนะคะต้องใช้ตัวเบต้ากลูแคนเนี่ยนะคะในการที่จะดูแลก็จะทำให้นะคะตับอ่อนเขาแข็งแรงขึ้นนะคะแล้วก็จะผลิตอินซูลินได้มากขึ้นเห็นไหมฮะฮอร์โมนก็จะปกติเขาก็จะหายเบาหวานค่ะ
อืม อืม
เออแล้วก็คือกินเบต้ากลูแคนบางคนบอกว่าอ้าวผู้หญิงตั้งครรภ์แล้วจะมีผลกระทบต่อเด็กไหมจริงๆดีมากกับเด็กด้วยนะคะคือไม่ใช่ดีกับคุณแม่อย่างเดียวนะคะกับเด็กก็ในครรภ์เนี่ยก็ดีด้วยนะคะเพราะเบต้ากลูแคนอย่างที่บอกไงฮะเขากระตุ้นไขกระดูกให้ผลิตสเต็มเซลล์
อืมอืม
นะเพราะฉะนั้นก็จะมีผลดีทั้งคุณแม่แล้วก็ลูกนะคะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งบางทีเนี่ยเด็กเด็กเล็กเนี่ยนะคะก็มีโอกาสจะเป็นเบาหวานได้นะคะเขาเรียกว่าเป็นโดยกรรมพันธุ์นะคะก็คือการตับอ่อนเขาเนี่ยอาจจะกำเนิดมาก็คือไม่สมบูรณ์อยู่แล้วเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
เด็กบางคนเนี่ยมีค่าเบาหวานแบบเยอะมากเลยนะคะแล้วก็ป่วยเลยบางคนเนี่ยนะคะเป็นอาการแบบเบาหวานเลยคนเป็นเบาหวานเลยนะอ่อนเพลียไม่มีแรงหิวน้ำนะคะนู่นนี่อย่างเงี้ยฮะผอมอะไรเงี้ยนะคะ เด็กๆเนี่ยก็สามารถจะกินได้นะคะกินตัวเบต้ากลูแคนเนี่ยนะคะก็จะทำให้ตับอ่อนเขาแข็งแรงแล้วเขาก็จะหายจากโรคเบาหวานได้นอกเหนือจากผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่เนี่ยก็คือเราเนื่องจากเราสะสมนะคะของหวานของของทั้งผลไม้ทั้งของหวานหรือว่าแป้งข้าวขาวเนี่ยมานานเพราะนั้นก็มีโอกาสจะเป็นเบาหวานอยู่แล้วแล้วเบาหวานอย่างที่บอกนะคะเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะคะเป็นโรคที่เหมือนกับว่าหลายคนบอกว่าเป็นแล้วแบบสิ้นหวังอ่ะคือกินอะไรไม่ได้ค่ะเออรู้สึกว่าต้องงดการกินเคร่งเครียดมากในเรื่องการกินนะคะแต่อย่างที่บอกนะคะว่าถ้ามีโอกาสได้มารู้จักกับตัวเบต้ากลูแคนนะคะแล้วก็อาจจะมีสมุนไพรอื่นๆนะคะเช่นพลูคาวหรืออะไรเงี้ยนะคะก็จะเป็นตัวที่เสริมนะคะในเรื่องของเอ่อการดูแลนะคะภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะแล้วก็ทำให้เอ่อไอเป็นอายุวัฒนะอย่างเงี้ยนะคะก็จะทำให้เอ่อร่างกายของเราเนี่ยนะคะสามารถที่จะเอ่อต่อสู้นะคะกับเรื่องของการที่เรากินของหวานมามากเกินไปนะคะก็ทำให้ตับอ่อนแข็งแรงนะคะ
อืม อืม ค่ะ ต้องใช่ ใช่ค่ะ อืม ก็ป้องกัน ใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะแล้วก็ส่วนหนึ่งนะคะส่วนหนึ่งที่เริ่มรู้สึกมีอาการคล้ายๆจะเป็นเบาหวานเช่นเริ่มมีอาการอยากกินของหวาน
อืม
ถ้าอยากกินของหวานนะคะท่านผู้ชมนะคะต้องระวังเลยค่ะแสดงว่าน้ำตาลของคุณลดคุณถึงอยากกินของหวานมันจะเป็นน้ำตาลลดอย่างเงี้ยขึ้นขึ้นลงลงอยู่สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็น้ำตาลขึ้นไปเลยค่ะน้ำไม่ลงละนะคะขึ้นเลยก็คือเป็นเบาหวานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเอ่อเริ่มมีอาการนะคะเล็กน้อยในเรื่องของการอยากหวานเนี่ยนะคะก็แสดงสะท้อนว่าคุณเริ่มมีอาการของน้ำตาลตกนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังหรือว่าอาจจะใช้วิธีการเราเอ่อกินนะคะสิ่งที่เมื่อกี้อาจารย์พูดมานะคะเบต้ากลูแคนที่มีส่วนผสมของสมุนไพรต่างๆนะคะพลูคาวหรือว่าส่วนผสมของไอตัวที่สังเคราะห์จากแดดนะคะของพืชอะไรเงี้ยนะคะตัวพวกนี้จะเป็นตัวที่ส่งเสริมให้เราหายจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้ดีอ่านะคะ
อืม โอ้ ค่ะ อืม อ่า นะคะ ก็พูดพูดง่ายๆนะคะคุณผู้ชมค่ะว่าช่วยปกป้องและป้องกันนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมเราอยากจะบอกค่ะว่าคุณไม่ต้องไปหามาที่ไหน
เออใช่ค่ะ
คุณไม่ต้องออกจากบ้านไป
ค่ะ
คุณไม่ต้องไปไหนเลย อยู่หน้าจอทีวีเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าสิ่งที่เราได้นำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นี่คือสิ่งที่เราสรรหามาแล้ว เราคิดว่าสิ่งนี้แหละมันควรจะคู่กับคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่านะคะคือผลิตภัณฑ์นะคะ เอ็น เค Booster
ค่ะ
ที่ คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะคะ บอกได้เลยว่าเขามีสารสกัดนะคะจากเบต้ากลูแคน นะจากยีสต์นะคะที่ช่วยกระตุ้นนะคะสเต็มเซลล์นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าทุกอย่างนั้นน่ะมันอยู่ในนี้หมดแล้ว แล้วก็เอกสารนะคะ คือที่ไปหาข้อมูลมาเยอะมาก เอ๊ะ อะไรที่มันจะเหมาะกับคุณผู้ชมกันนะคะ
ค่ะ
เราก็เลยนะคะมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่อยากจะมานำเสนอและอยากจะบอกต่อ บางคนบอกว่าอ่ะคุณทิพย์ว่ามันจะเป็นยังไงอะไรแบบไหนอ่ะคุณเห็นไหมคะเป็นเม็ดอ่ะเม็ดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะคะคือในหนึ่งกล่องนะคะหนึ่งกล่องนะคะจะมีทั้งหมด หกสิบ แคปซูลค่ะ ในราคานะคะที่ขายอยู่ สองพันห้าร้อย บาท แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็โทรเข้าไปได้เลยค่ะ เพราะว่าเขามีโปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ ห้า กล่องแถมฟรี หนึ่ง กล่องอืมนะคะสามหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จัดส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะคะ ซึ่งนะคะตัวนี้เองคือเขาจะมีสารสกัดนะคะ อย่างที่คุณหมอได้พูดมานี่แหละนะคะ ก็ถามคุณหมอด้วยคุณหมอคะเบาหวานนี่มันจะต้องมียังไงบ้าง มันจะต้องมีสารสกัดอะไรยังไงแบบไหนช่วยได้บ้าง <laughs> ก่อนที่จะเข้ารายการอ๋อเป๊ะมาก
ค่ะก็ก็ค่ะ ค่ะเอ่อท่านท่านผู้ชมคะคือเบาหวานเนี่ยเป็นโรคที่จริงๆบางคนบอกอุ้ยผมเป็นมาแค่สามปีแต่จริงๆเนี่ยมันก่อกำเนิดมาอาจจะสิบปีแล้วด้วยซ้ำไป
เออ แต่พอเราเรามารู้ก็เพิ่งจะทราบ
เออแต่มารู้ก็คือแบบสามปีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย่การการดูแลเนี่ยไม่ใช่ว่าอุ้ยตายคุณกินเอ่ออาหารเสริมเนี่ยแค่กล่องเดียวคุณจะหายเงี้ยไม่ใช่นะคะเอ่อที่ที่เขาทำโปรโมชั่นอาจารย์ว่าสมควรเลยนะคะห้ากล่องเนี่ยน่าจะหายพอดีเออนะคะเออสำหรับคนที่ยังเป็นไม่นานนะคะก็จริงๆก็คือเขาก็ไปอย่างที่บอกเนี่ยค่ะกระตุ้นไขกระดูกให้ผลิตสเต็มเซลล์เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือตับอ่อนของคุณจะค่อยแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นนะคะก็จะทำให้โรคเบาหวานของคุณก็จะค่อยๆลดลงลดลงลดลงแต่นี้หลายคนถามว่าเอ๊ะจะกินควบคู่กับยาเบาหวานได้ไหมนะคะอาจารย์ก็แนะนำว่าต้องกินควบคู่กับยาเบาหวานนะคะท่านผู้ชม
ใช อืม เออ ค่ะ อืม ก็คือเป็นควบคู่กับยาโรงพยาบาลของคุณอ่า
กินไปก่อน อ่าใช่ใช่ใช่ค่ะก็คือกินกินควบคู่ไปแล้วก็พอเอ่อตับอ่อนคุณดีขึ้นเนี่ยนะคะเอ่อทางหมอทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็จะลดยาเบาหวานเองนะคะเอ่อและหลายคนก็เอ่อเนื่องจากกินยาเบาหวานมานานเนี่ยนะคะหลายคนก็ต้องต้องทราบนะคะยายาเบาหวานเนี่ยเขามีเอฟเฟกต์กับไตอย่าง
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นเบาหวานนานๆเนี่ยกรุณาเถอะค่ะนะทานซะ <laughs> ใช่ค่ะนะคะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยก็คือเบาหวานสุดท้ายก็คือไตวายนะคะเออล้างไตอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ตามมาเลยค่ะนะคะแล้วก็คือทุกคนก็ทราบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราได้ดูแลก่อนเนี่ยก็เป็นบุญของคุณคุณเปิดมาช่องเนี้ยก็เป็นบุญของคุณอยู่แล้วนะเออคุณได้รู้ว่าเออคุณมันมีสารอาหารที่แก้ปัญหาเรื่องเบาหวานได้มีสารอาหารมีเบต้ากลูแคนที่กระตุ้นไขกระดูกให้ผลิตสเต็มเซลล์และเป็นเบต้ากลูแคนที่พิเศษก็คือเป็นเอ่อสกัดเย็นนะคะเออก็จะทำให้เออใช่ไม่ผ่านความร้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบเบต้ากลูแคนที่แข็งแรงนะคะ
ตรวจไตด้วย อ๋อ อืม อืม ค่ะ ไม่ผ่านความร้อนอืม อ่า
เออแล้วก็สามารถที่จะดูแลนะกระตุ้นไขกระดูกให้ผลิตสเต็มเซลล์เป็นเซลล์ใหม่ให้กับตับอ่อนของท่านผู้ชมได้นะคะอืม
ใช่ค่ะนะคะเขายังบอกด้วยว่าถ้าเกิดใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องของเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ลองดูแล้วกันอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะที่อยากจะนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะเพราะฉะนั้นการที่จะเป็นเบาหวานนั้นนะคะมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่มันจะหาย <laughs> ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะคือคุณจะ
ใช่ค่ะใช่เป็นเรื่องยากมากเลย <laughs>
ถูกต้องค่ะนะคะ เพราะว่าคนที่เป็นเบาหวานอย่างที่คุณหมอได้อธิบายไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกิน ก็ต้องหุยเห็นเพื่อนกินขนมหวาน เห็นเพื่อนกินอะไร
ค่ะ
อื้อหือ
จะมีอีกอันหนึ่งนะคะคุณทิพย์คุณทิพย์
จะไปจิ้มกับเขาก็ไม่ได้นะคะ
มันจะอารมณ์เครียดด้วยนะคะ เบาหวานเนี่ยนะคะ ก็คือจะขึ้นกับอารมณ์ที่เครียดนะคะ
เออ
ถ้าท่าน ท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ กรุณาด้วยนะคะ คือทำไมบางคนบอกว่าทำไมต้องเป็นเบาหวานอะไรเงี้ยนะคะ เออ บางคนก็โอ้โหไอ้นู่นนิดก็เครียด ไอ้นี่นิดก็เครียดอย่างเงี้ยค่ะ เออ วิตกกังวลไปหมดนะคะ อยู่ที่นี่เป็นห่วงบ้าน อยู่ที่บ้านเป็นห่วงลูกหลาน เอ้า เครียดไปหมดนะเออ
อืม
ก็คือบางเรื่องเนี่ยนะคะ เราก็ต้องทำใจให้สบายๆหน่อยนะคะ เออ ไปทำบุญสุนทาน ไปไหว้พระสวดมนต์อะไรเงี้ยนะคะ เออ เป็นเรื่องที่ดีนะคะ แล้วก็ เออ เป็นเรื่องที่จะทำให้จิตใจเราเนี่ยสงบนะคะ ไม่เครียดเกินไป
ค่ะ
เครียดก็ก่อโรคอยู่แล้วค่ะ
อ่า
แล้วก็เบาหวานก็ขึ้นกับอารมณ์เครียดด้วยนะคะ
อ่า อ่า ถูกต้องค่ะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทิปนะคะจะให้คุณหมอนะคะทิ้งท้ายเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ ในแบบธรรมชาติบำบัดอย่างแน่นอน แต่ว่าตอนนี้ทิปขอย้ำในส่วนของโปรโมชั่นนิดนึงค่ะ เพราะว่านะคะทางทีมงานของเรานั้นย้ำแล้วก็เน้นมามากเลย เพราะว่าอยากให้คุณผู้ชมนั้นนะคะได้มาเลือกอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ มาลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้ดูแลสุขภาพของคุณนะคะ สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ตามหมายเลขค่ะที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างหน้าจอหนึ่งกล่องนะคะ มี หกสิบ เม็ดนะคะ คุณก็สามารถที่จะทานได้ประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ ถ้าเกิดในกรณีที่คุณนะคะอาจจะเป็น เอ่อ ทานเช้าสอง เย็นสอง ก็ได้ในกรณีที่คนที่เป็นเบาหวาน
มาก
แล้ว หรือว่าเป็นเบาหวานสูงนะคะ
ค่ะ
หรือถ้าเกิดใครนะคะที่ไม่เป็นแต่อยากจะดูแลสุขภาพของตัวเองก็เช้าหนึ่งเม็ดเย็นหนึ่งเม็ดก็ได้นะคะ อันนี้ก็สามารถโทรไปสอบถามวิธีการกินเพิ่มเติมได้ค่ะกับ
ค่ะ
call center ของเรานั่นเองค่ะ และโปรโมชั่นของเราค่ะซื้อห้ากล่องรับไปเลยค่ะหนึ่งกล่องนะคะ คุ้มมากเลยอะ
ค่ะ
นะคะ ตอนสุดท้ายนี้นะคะ อยากจะให้อาจารย์หมอฝากนิดนึงแล้วกันไหนๆก็แหมแพทย์แผนจีน
ค่ะ ค่ะ
และธรรมชาติบำบัด
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดอย่างนี้เนี่ย โอเคคุณผู้ชมซื้อแล้วก็สั่งไปแล้ว
ค่ะ
เราจะมีวิธีการบำบัดเพื่อให้สุขภาพของเรานั้นเนี่ยไปในทางบวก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 แล้วก็บวกดีมากยิ่งขึ้นยังไงคะ
ค่ะท่านผู้ชมที่มีโอกาสได้ซื้ออาหารเสริมไปเนี่ยนะคะ อาจารย์ก็รู้สึกดีใจด้วยนะคะ เพราะว่าคือคุณมีโอกาสที่จะหายจากโรคเบาหวานนะคะ เอ่อ แล้วก็การดูแลตัวเองก็คืออย่างที่บอกนะคะ ไม่ใช่ว่าอุ้ยเรามีอาหารเสริมแล้วเราฉันก็ตามสบายเลยนะคะ เอ่อ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเราทานอาหารเสริมปุ๊บแล้วเนี่ยนะคะ จริงๆดีขึ้นไหมดีขึ้นแน่นอนนะคะ เอ่อ แต่ว่าเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยเช่น เอ่อ ข้าวขาวเปลี่ยนซะนะคะ เป็นข้าวกล้องนะคะ เอ่อ ผลไม้ก็พยายามลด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 หน่อยนะคะ อย่ากินผลไม้หวาน กินผลไม้รสจืด เอ่อ นะคะ อารมณ์ก็อย่าเครียดเกินไป นะคะเอ่อก็ปล่อยวางบ้างนะคะอายุมากขึ้นแล้วก็ปล่อยวางนะคะเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้คุณสุขภาพดีและจริงๆตัวนี้เนี่ยนะคะ เอ็น เค เนี่ยนะคะจริงๆเนี่ยไม่ใช่แค่ช่วยแค่เรื่องเบาหวานนะคะเออไว้ต่อต่อไปอาจารย์ก็จะมาแนะนำว่าเออ เอ็น เค ตัวเนี้ยมันจะช่วยโรคอะไรบ้างจริงๆช่วยได้หลายหลายโรคมากนะคะแต่เฉพาะท่านที่เป็นเบาหวานเนี่ยได้ทานนะคะก็คือท่านที่เป็นเบาหวานปกตินะคะก็คือทานเช้าเย็ดเม็ดหนึ่งเย็นเม็ดหนึ่งนะคะแต่ถ้าท่านที่เริ่มมีแผลเบาหวานนะคะเอออย่างเงี้ยนะคะเริ่มมีแผลที่ที่เท้าที่อะไรต่ออะไรเนี่ยก็อาจจะเป็นเช้าสองเย็นสองอย่างเงี้ยนะคะอ่านะคะก็ดูแลให้หายจากเอ่ออาการเบาหวานได้ค่ะอืมนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืมนะคะอ่ะแล้วก็ทำใจให้สบายๆนะคะคุณผู้ชมอย่าเครียดปล่อยวางข่าวที่อยู่ในโลกโซเชียลก็ปรงปรงลงบ้างนะคะ <laughs> นี่อันนี้เหมือนบอกตัวเองมากเลยนะคะคุณหมอรู้สึกว่าตัวเองเครียดกับข่าวที่ตัวเองได้เสพทุกวัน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 เนี่ย
<laughs> ค่ะ ตีตีหนึ่งถึงตีสามต้องนอนค่ะ
ถูกต้องค่ะแต่ตีหนึ่งถึงตีสามนี่ยังอยู่รูดโทรศัพท์อยู่เลยนะคะซึ่งนะคะถ้าเกิดเราเปลี่ยนพฤติกรรมเราได้เราก็จะเปลี่ยนชีวิตของเราได้นะคะฝากไว้ด้วยกันค่ะสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะคะไว้โอกาสหน้าค่ะทิพย์และคุณหมอนะคะก็จะนำสิ่งดีๆมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านกันอย่างแน่นอนเพราะวันนี้นะคะเราสองคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปแล้วนะคะเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ